ครับก็ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Holy Warrior นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นXPS 3 XPS 3-0 นะครับ ตัวนี้ผมได้มือ 2 จากในกลุ่มมานะครับ ก็จะมารีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ ตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็น HWO S1 นะครับ Holy Warrior ประมาณนี้นะครับ คือตัวกล่องเนี่ยมันเขียนว่าเป็น Red Dot S1 แต่จริงๆตัวเนี้ยมันเขียนว่า S2 ซึ่งจริงๆผมก็ดูจากในเว็บของ Holy เองอะไรเงี้ย ตัวนี้มันน่าจะเป็น S2 นะครับ แต่จริงๆแล้วอะผมก็ยังไม่แน่ใจว่า S1 กับ S2 เนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าแบบใครพอจะทราบก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ จริงๆส่วนตัวผมก็ไม่ทราบจริงๆว่า S1 กับ S2 ต่างกันยังไง แต่ตัวนี้ที่ดูในเว็บเนี่ย ราคามันก็พอๆกับตัว S1 ที่เป็นตัว EXPS 3 นะครับ แต่นี้เป็น XPS 3 มันจะเป็นคนละรุ่นกันนะครับ ลักษณะที่มันจะไม่เหมือนกันก็คือ มันจะไม่มีขาปลดไวตรงนี้นะครับ จะเป็นระบบขันเข้าเอา แล้วก็ ปุ่มเปิดปิดก็จะย้ายจากด้านนี้มาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ความเตี้ยของ dot ตัวนี้ก็จะเตี้ยกว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ได้มาก็จะมีตัว dot นะครับ ตัวไออะคริลิกนะครับอันนี้ฐานของผมเอง ในกล่องก็จะมีฟองน้ำ อันนี้เป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะครับพอดีเจ้าของเก่าเขาติดไปแล้ว ผมก็จะติดไปตามนี้แหละ มีตัวเช็ดเลนนะครับ มีเหมือนเป็นคู่มือนะครับ ซึ่งอันนึงเป็นภาษาจีน แล้วก็อันนึงเป็นภาษาอังกฤษ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวอ้าวอันนี้เขียนว่า S2 เออ หรือมันเป็น S2 วะ เออ S2 ถูกแล้วเนาะไม่ใช่ S1 แต่ว่าตัวนี้ผมว่าเป็น S2 เนี่ยถูกต้องแล้ว ประมาณนี้นะครับ ส่วนในรูปเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็น EXPS 3 นะครับ ที่มันจะมีตัวขาปลดเร็ว แต่ของเรามันจะเป็นตัว XPS 3 ธรรมดานะครับ ตัวนี้เหมือนเป็นคล้ายๆ QC นะครับ Certificate ประมาณว่าถ้าแบบ Product เขามีปัญหาเนี่ย สามารถที่จะแบบว่า ส่งการ์ดตัวนี้ให้เขาแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะ แปลถูกไหม แต่มันเป็น QC เขาครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับเผื่อใครใช้งานไม่เข้าใจก็ลองมาอ่านดูนะครับ จีนล้วนๆเลย ประมาณนี้นะครับ สติกเกอร์ Holy Warrior นะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้เป็นเหมือนเราขันหกเหลี่ยมตัวนี้แล้วก็ใส่เป็นขาตัวนี้แทนที่เป็นเหมือนเป็นปากแบนนะครับ ผมยังไม่เปลี่ยนเนาะประมาณนี้ ขออนุญาต เก็บก่อน โอเคนะครับ ดูภายนอกก็ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเนาะ ผมว่าภายนอกก็ทำมาสวยโอเคนะครับ สีดำ หน้าเลนส์เป็นแบบ เป็นเหมือนออกเป็นปลอดเงินๆนะครับ เลนส์ก็จะมีความใสอยู่แต่ก็จะสังเกตว่ามันจะเหมือนตัดแสงนิดนึงเนาะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นแบบอโนไดนะครับ น่าจะเป็นสีอโนไดน่าจะค่อนข้างด้านสวยเลย แต่ส่วนที่เป็นตัวด้านหน้าเนี่ย ผมว่ามันเหมือนสีอบสีพ่นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนกัน ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นี่มันจะเป็นคนละพื้นผิวกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ ฐานก็ GR 123นะครับ ทั่วไป อันนี้เป็นฐานชาร์จนะเดี๋ยวมาใส่กันเลย การเปิดก็เหมือน EOTech ทั่วไปอะครับ กดปุ่มมันก็จะเปิดนี่นะครับปรับโฟกัสนิดนึง ประมาณนี้ นี่ก็เพิ่มลด อันนี้ก็ basic การใช้ EOTech ทั่วไปนะครับ ตัวบนที่เป็น NV นี้ก็คือสำหรับโหมด Night Vision เนาะ ซึ่งพอดีผมก็ไม่มีกล้อง Night เนาะ ผมจะลาไปก่อนนะครับ <laughs> ผมไม่มี Night Vision รีวิวเจ้าตัวนี้ เวลาปิดก็สองปุ่มพร้อมกันปิด ขึ้นลงซ้ายขวาก็ปรับตรงนี้ แต่ผมยังไม่ได้ลองปรับ ผมไม่แน่ใจนะว่า แต่ผมคิดว่าคงปรับได้แหละ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องความสูงที่ผมได้แจ้งไปเนาะก็คือ ตัวเนี้ยมันจะเป็นความสูงเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น absolute coefficient นะครับ ก็คือความสูงเนี่ยจะเท่ากับศูนย์เปิดของปืนตระกูล AR15 แล้วกันเนาะ อันนี้ผมเตรียมมาแล้ว ก็อย่างสมมติเนี่ย อันนี้ก็เป็นศูนย์เปิดเนาะ นี่นะครับ นี่จะสังเกตว่าความสูงเนี่ย ศูนย์เปิดเนี่ยมันจะแทบจะกึ่งกลางของจอตัวนี้เลย ก็คือเราสามารถที่จะเปิดพับกลางศูนย์เปิดขึ้นมาแล้วก็ส่องศูนย์เปิดได้ในกรณีที่แบตเราหมดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ฉุกเฉินตัวเนี้ยความสูงก็คือเท่านี้เลย ข้อดีก็คือใช้ศูนย์เปิดใช้ backup sight ได้ ข้อเสียก็คือมันก็จะค่อนข้างเตี้ยเนาะถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยที่เราจะนิยม ยก dot ขึ้นเนาะมันก็จะยก dot ให้มันขึ้นสูงเลยตัว backup sight ตัวนี้ไปนะครับ ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีขาสูงเนาะ ผมก็เตรียมไว้แล้ว ตัวนี้เป็นของส่วนตัวผมนะครับ ก็จะเป็นขา Unity ซึ่งจริงๆแล้วอะขา Unity ตัวเนี้ยจุดประสงค์เขาก็จะถ้าเราเอาตัวที่เป็น EXPS 3 นะครับ ตัวที่มันเป็นขาปลดเร็วมาใส่เนาะ มันก็จะทำให้ดอทตัวนั้นนะสูงเท่ากับ 2.26 นิ้วนะ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนาะซึ่งเป็นเหมือนความสูงของ Unity เขา แต่เราเอาตัวที่เป็นตัวเตี้ยมาใส่เนี่ย ความสูงมันก็จะไม่เท่ากับ 2.26 เนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยใน Unity ที่เป็นของแท้เนี่ยเขาก็จะผลิตตัวเนี้ยที่เป็นตัวสูงกว่านี้สำหรับยกเจ้าตัวนี้ให้มันเท่ากับ 2.26 นะครับ แต่ในงาน BB ผมยังไม่เห็นเนาะ แล้วผมก็มีแค่ตัวนี้ผมก็เลยเอามาใส่ให้ดูก่อน ซึ่งจากที่ผมลองใส่ดูแล้วเนี่ย ความสูงเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับดอทที่สูงเท่ากับ 1.93 ตัวนี้เป็นขา 1.93 นะครับ เนี่ยความสูงมันจะใกล้ๆเคียงกัน ซึ่งส่วนตัวเองผมเนี่ยก็ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะกับความสูงนี้ผมก็โอเคอยู่ ก็จะประหยัดเงินค่ายกดอทตัวนี้ไปใช้ของเก่าไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ ใส่ออกมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปวางที่ตัวปืนเลยเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะเตี้ยเตี้ยมากนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนคลิปการทดสอบการยิงหรือว่าทดสอบค่าพาราแลกความผิดเพี้ยนเนี่ย เดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสผมจะเอามาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวกันให้ดูเร็วๆก่อนเนาะ ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์ของผมเองนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะมีโอกาสทำคลิปอธิบายให้ดูนะว่าผมทำอะไรไปบ้าง ซึ่งตัวนี้ก็อยู่กับผมมาหลายปีแล้ว ผมก็เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่จนเกือบจะหมดแล้ว ภายในเนาะ ปัญหาต่างๆที่ต้องเจอ เผื่อใครที่แบบว่ากำลังเล็งๆเจ้าตัว MWS ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น MWS ของ Marui นะครับ ไม่ใช่ตัวที่เป็นพวกกันมัวหรือยี่ห้ออื่นๆเขาทำมา ตัวนี้เป็น MWS แท้ๆนะครับ แต่ก็สับเปลี่ยนอะไรไปเยอะมากแล้วครับ เพราะว่าเล่นไปก็เจอปัญหาต่างๆเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นคลิปอธิบายให้ฟังพูดให้ฟังเผื่อใครที่กำลังจะสนใจเจ้าตัวนี้อยู่ ประมาณนี้นะครับอ๋อตัวนี้เป็นสีพ่นนะครับที่ผมทำมาขายนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในด้านล่างนะครับลิงก์ของเพจเจ้าสีของผมตัวนี้นะครับเผื่อใครที่กำลังสนใจอยากจะพ่นเสียงพ่นทรงพ่นสีเนาะผมก็ทำออกมาราคาก็จับต้องได้ครับไม่ได้แรงมากนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับคลิปตัวนี้ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรผมจะมาเพิ่มเติมให้นะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจรีวิวเล็กๆของผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ